ถ้าเกิดว่ามึงแต่งงานกับทีอ่ะ มึงจะย้ายกลับไปบ้านนอก <laughs> หรือว่า <laughs> มึงจะอยู่ที่กรุงเทพทำร้านกับพวกกูต่อ
กูไม่แต่งอะ
ฮะ
ทำไมอะกูไม่เคยคิดจะแต่งแล้วกูก็ไม่เคยบอกพวกมึงด้วยว่ากูจะแต่งกูไม่เคยมีความคิดเรื่องจะแต่งงานในหัวกูเลยด้วยซ้ำจริงๆพวกมึงคิดดูนะถ้ากูแต่งงานกับทีกูก็ต้องย้ายกลับบ้านไปช่วยแม่กูขายข้าวต่อให้กูแต่งแล้วที่ย้ายกลับมาอยู่บ้านกูที่นี่กูก็ไม่เอาอยู่ดีอะมึงกูอึดอัดนะมันน่าเบื่อมึงเข้าใจป่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่แต่ง แล้วมึงจะคบเขาตั้งสิบกว่าปีทำไมวะ ทำไมมึงไม่เลิกไปอ่ะ เขาจะได้ไปหาผู้หญิงใหม่ นี่กูว่านะ ถึงท่าทางเขาจะดูเฉยๆ แต่ว่ากูว่าเขาก็หล่อดีนะมึง จริงๆ น่าจะหาแฟนใหม่ได้ไม่ยากอ่ะ
มึงยากเหอะอย่างนั้นน่ะ
เอา
ที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขากูจีบเขานะเว้ย
มันชมทีใช่ไหมกูก็นึกขึ้นมาได้ว่าผัวเก่าที่มันเพิ่งเลิกไปเนี่ยก็คล้ายๆทีเหมือนกันนะมึงไหนจะผัวที่มันคบสมัยมหาลัยอ่ะก็ยิ่งคล้ายเลย
เออว่ะ
สเปคมึงเป็นอย่างนี้เหรอวะ